สวัสดีครับ ลุงเเอ็กพาแซ่บคือเก่าครับ วันนี้จะมาดูยายทอดปลาเกลือคือเก่าครับ นี่ครับมีปลาชะโดน้อยครับ มีปลารวมๆนะครับ มีไข่ด้วย มีปลาตะเพียนน้อย แล้วก็สิมาต้มยำข้อตีนหมูครับ ครับข้อตีนหมูซื้อมาตลาดเมื่อเช้านะครับ มันเป็นข้อตีนก่อนนะครับ อันนี้มันคือตีน นั่นคือคอโลละหกสิบบาทครับ ถูกหลายต้มสดน้ำแซ่บๆเด้อครับเด้อมื้อนี้ครับทอดปลากินกับน้ำพริกป่นบีบบักนาวคือเก่าครับผมครัวบ้านๆกับข้าวบ้านๆแซ่บๆเด้อครับเด้อมากินนำกันฝีมือคุณยายทองหยิบคือเก่าครับเสร็จแล้วครับปลาเกลือทอดก็มีพริกป่นบีบบักนาวคือเก่าครับมื้อนี้บ่มีผักหรอกครับมีมะระอยู่ตะกร้าน้อยๆนึงนั่นแหละมาครับมาต้มข้อตีนหมูข้อตีนหมูนะครับเด้อต่อเลยครับอ่าจะใส่ตะไคร้ลงไปครับตะไคร้ใบมะกรูดข่านิดนึงน้ำเดือดแล้วครับใส่ลงไปอันนี้ผมสิบ่ต้มแบบแบบว่าใส่น้ำบักเอ่อใส่มะขามเปียกใส่พริกใส่ผักใส่ทุกอย่างลงไปนะครับอันนี้ผมสิต้มแบบว่าต้มแบบแยกต้มแบบเฮ็ดเป็นน้ำซุปซื่อๆใส่เกลือใส่รสดีลงไปซื่อๆเพราะมันมีรสชาติแล้วก็ผมสิมาปรุงข้างนอกเอาครับเพราะว่าเวลาเรากินบ่เบิดนี่มันสิบ่บูดครับคันเราปรุงไปเลยมันหลายเนาะคันเราปรุงไปเลยนี่พวกหอมพวกน้ำมะขามเปียกพวกผักที่เราใส่ต้นหอมผักชีจั่งซี้นะใบมะขามอ่อนจั่งซี้มะขามเปียกจั่งซี้มันก็มันก็สิเฮ็ดให้บูดครับเดี๋ยวมาปรุงข้างนอกเอาเด้อครับเด้อ เดือดแล้วครับ ดูหน่อยสิ โอ้โหเริ่มแตกแล้วเริ่มหดแล้ว เนื้อรัดแน่นๆ ต้มข้อตีนหมูนะครับเด้อ ต้มไป อีกหน่อยมันยังบ่ทันเปื่อยเคี่ยวไปเรื่อยๆ ต้มแล้วก็สิมาปรุงข้างนอกดอกใส่บักพริกใส่บักนาวหอมผักชี อ่าอยากเติมเกลือไปครับ เอารสดี น้ำก็ขุ่นๆเนี่ยเด้อครับเด้อมันบ่ได้ลวกทิ่ม แต่ว่าต้มต้มไปแล้วเทื่อนึงครับ ตลาดเขาต้มมาให้เราก็มาล้างแต่ว่าเราบ่ได้มาต้มอีกเทื่อนึง อ่าชูรสลงไปบ่เป็นหยังครับแซ่บคือเก่า อ่าตามด้วยเกลือครับ อ่ะเดี๋ยวเคี่ยวอีกจักหน่อยนะครับเด้อก็สิได้แล้วล่ะ เสร็จเรียบร้อยครับ ตักโอ้ยน้ำคือขุ่นครับบ่ได้ต้มทิ่ม บ่เป็นหยังดอกครับแซ่บคือเก่าล่ะ อ่ามาปรุงกันครับบัดนี้ ในหม้ออาจสิบ่สวยงามเด้อครับเด้อเพราะว่าน้ำมันขุ่นนิดๆมันเป็นประเภทเดียวกันกับ ตีนไก่แหละครับเพราะมันพวกนี้มันจะมีไขมันหลาย เวลาเรากินเราก็ต้องกินร้อนๆเด้อครับเด้อกินเย็นๆเป็นไขมันเลย แนวอ้วนครับแต่ว่ามันหั้นแซ่บแซ่บอีหลีครับซดน้ำร้อน อ่าคนนี้ใส่อะไรไปมั่งไม่บอกเลย น้ำปลาครับพริกป่น พริกสดบีบมะนาวเข้าไป บีบมะนาวเข้าไป อ่ะต้มไปจั่งซี้ล่ะครับแล้วมาปรุงข้างนอกเอาครับ เวลาเรากินบ่เบิดเนี่ยมันก็สิบ่บูดครับเราต้มใส่ผักไปเลยใส่อิหยังไปเลย มันก็สิบูดครับ อ่าเสร็จแล้วครับตามด้วยหอมผักชีครับ หอมผักชีผักชีใบยาว อ่าคนครับอันนี้ มาเด้อครับเด้อกินข้าวแลงนำกันครับ ต้มตีนหมูครับต้นต้มคอตีนหมู โลละหกสิบบาทครับ เปื่อยแล้วยุ่ยแล้วครับ สดร้อนๆเนาะพี่น้องเด้อ กินอยู่แบบบ้านๆครับ มีหยังก็เฮ็ดกินกันเด้อ ง่ายๆครับ ครับปลาเกลือเราก็แล้วแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มีมะระ มีผัก มีน้ำพริก แค่นี้แหละครับ กินข้าวกันแซ่บๆครับผม มาเด้อครับเด้อ กินข้าวนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง มักอันนี้หลายไหมครับ สด มันมีความมันเนาะ สดร้อนๆ มาเด้อ มาเด้อครับเด้อ มักก็ฝาก กดติดตามให้ลุงแอ๊กคือเก่าครับผม ลุงแอ๊กก็สิไป ให้กำลังใจทุกบ้านเด้อครับเด้อ สุผู้สุคนครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปครับผม สวัสดีครับ